วันนี้นะครับมาอยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับวันนี้ผมนำทุกท่านนะครับมาชมรถรุ่น Next Gen XL Plus นะครับที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารถ XL Plus คันนี้นะครับมีการตกแต่งรอบคันอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับก็อยู่ที่ 709,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับระบบความปลอดภัยของตัวรถนะครับก็มีมาในส่วนของตัวระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อกนะครับระบบ EBD นะครับเป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับถุงลมนิรภัยนะครับมีมาทั้งหมด 2 ลูกนะครับมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาด้วยนะครับ การ warranty ของตัวรถนะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่า Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับก่อนที่จะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันเลยครับไปกันเลยครับด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว XL Plus นะครับได้มีการตกแต่งนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมนะครับตัวบนฝากระโปรงเลยนะครับเป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปเขาเรียกว่าทรงฟิตนะครับแบบนี้นะครับเป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกับตัวฝากระโปรงเลยนะครับก็ในส่วนของตัวสกู๊ปนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับสีน้ำเงินนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตัวแรดนะครับหรือ Rhino นั่นเองนะครับผมก็ทำให้รถดูมีความบึกบึนใหญ่มากขึ้นนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ ใบนะครับเป็นแบบฉบับเฉพาะตัวของตัว Next Gen XL Plus เลยนะครับ FORD นะครับทำเป็นสีน้ำเงินนะครับที่เป็นพื้นสีน้ำเงินนะครับที่เป็นสีพื้นนะครับตัดกับสีในส่วนของตัวสีดำแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ตนะครับในส่วนของตัวไฟนะครับไฟจิ๋วนะครับที่ติดตั้งบนกระจังหน้านะครับเป็นไฟแบบ LED นั่นเองนะครับก็ทำให้รถดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับกระจังหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม มาดูในส่วนของไฟหน้าบ้างครับ ไฟหน้าเดิมของตัว Next Gen XL Plus นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับหลอดเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ คันนี้นะครับได้ทำการนะครับอัปเกรดนะครับให้เป็น ตัวไฟหน้านะครับเป็นแบบหลอดไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับคันนี้เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือ blue eye นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟแถบแบบนี้นะครับ หรือเรียกว่าไฟ C-clamp นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วย แล้วก็เป็นไฟวิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับ ผมก็อัปเกรดมานะครับ เป็นไฟแบบเดียวนะครับ สไตล์คล้ายๆกับตัว Next Gen XLT เลยนะครับ แล้วในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตกแต่งนะครับ ไม่เยอะไม่มากเกินไปนะครับ มาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ เป็นดำเงาแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ อยากได้เป็นดำเงาหรือว่าดำด้านนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ ในส่วนของแม็กยางนะครับ แม็กเดิมของตัว Next Gen XL Plus นะครับ เป็นแม็ก 16 นะครับ ก็เป็นแม็กจากโรงงานนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับแม็กนะครับเป็นของแวมไพร์นะครับ แล้วก็เป็นลายสไตล์แบบออฟโรดแบบนี้นะครับ ในส่วนของยางเป็นของฮันกุ๊กนะครับ ตัว AT2 นะครับผมซีรีส์ยาง 26570 R16 นะครับผม กระจกมองข้างนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับเป็นดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวเลนกระจกนะครับ ปรับแบบไฟฟ้านะครับ พับแบบ manual นั่นเองนะครับผมกันสาดประตูนะครับ ติดด้านหน้าและช่องแคบเลยนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ รับประกันยาวนาน 10 ปีเลยนะครับ เป็นของ Ultimate นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับ ติดตั้งกันรอยนะครับกันขีดข่วนนะครับ สติกเกอร์นะครับ ก็เป็นแบบฉบับของตัว Next Gen Ranger เลยนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้า request มานะครับ มีแบบให้เลือกเยอะนะครับผม บันไดนะครับเป็นบันไดเดิมนะครับ เป็นแบบเดียวกับตัว Next Gen XLT นะครับ แล้วในส่วนด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีติดตั้งในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันมาด้วยนะครับ ท้ายรถเลยนะครับ ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะครับของ Next Gen XL Plus นะครับเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผมก็มีในส่วนของตัวโครมนะครับ ก็จะมีความใหญ่นะครับ มีความสว่างนะครับ ในส่วนไฟในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับคำว่า Ranger นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ คันนี้นะครับ Next Gen XL Plus นะครับ จะไม่มีกล้องถอยหลังมานะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะครับ ในโลโก้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ เป็นตัวนูน สีแดงแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวฝากระบะท้ายนะครับ ให้กับตัว Next Gen XL Plus เลยนะครับ กันชนท้ายของตัว Next Gen XL Plus กันชนท้ายของตัว Next Gen กันชนท้ายของตัว Next Gen XL Plus นะครับ เดิมจะไม่มีมานะครับ คันนี้ติดตั้งในส่วนของกันชนท้ายของเดลต้านะครับ เป็นสไตล์แบบ 4x4 เลยนะครับ ก็มีความแข็งแรงและบึกบึนมากขึ้นนะครับ มาพร้อมห่วงโอเมก้านะครับ แล้วก็ไฟส่องป้ายนะครับ เป็นแบบ LED นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ เรามาอยู่ภายในตัวรถของ Next Gen XL Plus นะครับ คันนี้มีความพิเศษนะครับ ที่ลูกค้า request ในส่วนของตัวการติดตั้งในส่วนของตัวเบาะหนังเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นสีอิฐแบบนี้นะครับ ก็เป็นหนังสเปคโรงงานนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะเดิมของตัว Next Gen XL Plus จะเป็น เบาะเดิม XL Plus จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะในส่วนของตัว แผงประตูก็ทำเป็นตัวเบาะหนังตรงแผงประตูนะครับ ก็ทำในส่วนของเรียกว่าอะไรวะเก๋
สีดีเป็น
หุ้มด้วยหนัง ในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ ก็หุ้มด้วยหนังสเปคโรงงานเช่นเดียวกันนะครับผมก็มาดูในส่วนของตัวภายในนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับ สีดำด้านตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น 10 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็น 10.1 นิ้ว
10.1
หน้าจอเป็น 10.1 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Plus นะครับ ที่สามารถนะครับใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ connect กับตัวหน้าจอได้เลยนะครับ ก็ ตัวในส่วนของตัวเกียร์นะครับของตัว XL Plus นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ แล้วก็มาพร้อมช่อง USB นะครับ 2 ช่อง Type C 1 ช่องธรรมดา 1 ช่องนะครับผม หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ เป็นเมนูภาษาไทยด้วย แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยสามารถปรับได้4ทิศทางด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของตัวรถของตัว Next Gen XL Plus นะครับ เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ กุญแจให้มาทั้งหมด 2 ดอกนะครับ ธรรมดา 1 ดอก แล้วก็รีโมท 1 ดอกนะครับผม ในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ ก็หุ้มด้วยหนังสเปคโรงงานเช่นเดียวกันนะครับผม ก็มาดูจากการพาชมรอบคันของตัวรถ Next Gen XL Plus นะครับที่แต่งจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ว่า คันนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแคมเปญอะไรกันบ้างนะครับ หรืออยากแต่งเพิ่มเติมอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับที่แต่งจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ ก็สามารถนะครับทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ช่องฟอร์ดนภัส Channel นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 0625369554 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ ก็โทรมาสอบถามเรื่องไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าการออกรถนะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมฟอร์ดนภัส Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะลาจากกันไปนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาชมรถ NEXT-GEN รุ่นไหนอีกนะครับ ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ